อันนี้ของพี่กุมภาเหรอ อะไรมีเสียงด้วย โห เฮ้ยอันนี้มีอะไร เฮ้ยเหมือนกันเลย อืม
เรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
สวยไหมคะ
เมื่อกี้ผมยุ่งมากป้าทนไม่ได้หรอกค่ะ
พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาคุยด้วย
ครับพี่
จะไปไหนอะคะ
คุณจะไปไหนเหรอ ก็ไปหา
ก็มา
เอ่อ คุณพูดก่อนเลย
คือ ฉันตั้งใจจะมาหาคุณนะคะ เพื่อที่ จะเอาของขวัญมาให้
เนื่องในโอกาสอะไรอะ
แทนคำขอบคุณไงคะ ที่คุณคอยช่วยเหลือฉันมาตลอดอะ แต่ จริงๆฉันก็ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้คุณนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันเก็บไม่ครบสักทีอะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง
ขอบใจมากนะ ผมก็มีของขวัญให้คุณเหมือนกัน
หงส์ที่อยู่ในกรงกา อาจมีน้ำตา แต่หงส์ก็คือหงส์ ถึงต้องเจอความเลวร้าย
สวยมากเลยอะค่ะ
แต่ความซื่อตรง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มันคงในจิตใจ
ว่าแต่ อันนี้เนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ
ผมสั่งทำสร้อยเส้นนี้ให้กับคุณ ฉลองที่ เราได้ถูกรับเลือกให้จัดงานอาเปกไง
แต่ผลการประเมินเพิ่งจะมาถึงวันนี้เองนะคะ คุณสั่งทำได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ผมรู้อยู่แล้วไงว่าคุณต้องทำได้ก็เลยสั่งทำไว้ก่อน
แต่ถ้าโรงแรมไม่ได้รับเลือกเนี่ย คงจะกลายเป็นรางวัลปลอบใจสินะคะ
เดี๋ยวผมใส่ให้นะ
ไม่มีพ่อยังใครใคร เวลาทุกข์ใจ ก็มีเพียงน้ำตา ถ้ามีพ่อก็คงดีกว่า ไม่ต้องลำบากอย่างนี้ ความละโมบในใจคน ทำให้ร้อนรน อยากได้และอยากมี ฉันต้องปวดใจดวงนี
ผม้สั่งทำสร้อยรูปนี้ให้กับคุณ เพราะว่าผมมั่นใจว่าคุณคือหงส์ทั้งเชื้อชาติและก็ความสามารถ
พ่อที่ตายไปแล้ว
รักษาความดีนี้เอาไว้นะ
หายใจทุกเวลา ที่ผ่านมา พ่อรักลูกบ้างไหม พ่อไม่เคยจะรู้แม่รักพ่อหมดหัวใจ ไม่มีใคร แม่ลืมพ่อไม่ลง หงส์ที่อยู่ในกรงกา อาจมีน้ำตา แต่หงส์ก็คือหงส์หงส์ที่อยู่ในกรงกา อาจมีน้ำตา